กลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มไหนไม่ได้เลย หัวเราะจนปากกว้างเห็น 32 ซี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆจากประกายไฟการละครค่ะ
ค่ะ ก็ ไม่ได้มาเล่นละครนะคะ วันนี้ เก็บไว้วันที่ 13 กับวันที่ 19 ทีเดียว กลัวว่าวันที่ 13 กับ 19 ไม่มีใครไปดูนะคะ วันนี้ก็มีบทกวีมา2บทเหมือนกันก็ เป็นบทกวีที่พี่สมยศแต่งอันหนึ่งแล้วก็ที่ประกายไฟ การละครช่วยกันแต่งแต่ว่าอาจจะไม่ดีนักนะคะที่เราแต่งกันเองเพราะว่าก็สมองน้อยๆของประกายไฟรวมกันแล้วก็ได้เท่านี้นะคะ โอเคค่ะก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูฟังดูด้วยกันดีกว่าค่ะ
ในค่ำคืนอันมืดมน ณ ที่ซึ่งดูเสมือนว่า ไม่อาจมีแสงใด ในโลกนี้จะมากลบความมืดได้ ดูราวกับว่าแสงสว่างไม่เคยมีอยู่จริงๆ เราไม่อาจทราบได้ว่า ตัวตนของเรานั้น อยู่ณที่ใด คล้ายกับว่า มีใครสักคนหนึ่ง ได้ปลูกดอกไม้ ที่เติบโตไปด้วยพันธนาการแห่งความรัก เราซึมซับไปกับมัน ซึมซับไปกับความงามของทุ่งดอกไม้ ที่ชโลมไปด้วย เลือดของเรา ที่หล่อเลี้ยง ดอกไม้จนเติบโต จนหนามแหลมที่ซ่อนอยู่ของมัน ตึงร่างของเราเอาไว้ที่ทั้งร่าง หนามของมันได้ทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของเรา แต่หัวใจของเรา กลับรู้สึก ชื่นชมกับมัน ชื่นชมกับการทิ่มแทงของมัน อย่างถึงที่สุด ความมืดมิดอันงดงาม กลิ่นหอมอันเย้ายวน ของทุ่งดอกไม้ ซึมลึกเข้าไปในหัวใจของเรา ความรัก ที่ชโลมไปด้วยเลือด ซึมลึกเข้าไปในหัวใจของเราณที่ไกลออกไป มีคนตะโกนร้องโวยวาย เรามองเห็นแสงสว่างอยู่เบื้องหน้า แสงสว่าง แสงสว่าง แสงสว่างที่ส่องออกมาคืออะไรกัน ความรักภายในใจ ได้ให้อะไรกับเราบ้าง
ต้นยางใหญ่
ต้นยางใหญ่ใหญ่
ถูกโค่นลงไปวันก่อน
ถูกโค่นลงไปวันก่อนสมน้ำหน้า
ถูกจับขังทรมาน
ถูกจับขังทรมานสมน้ำหน้ามันหนักเข้าไปอีก
เสียงไม้แดง
เสียงไม้แดง
ไม้เต็ง
ไม้เต็ง
ไม้ลัง
ไม้หลัง
ค่อยๆเติบใหญ่
ค่อยๆเติบใหญ่ยังจะโตได้อีกเหรอ
โต้ลมแรง โต้ลมแรง
โตลมแรงยังมีแรงเนาะ
ต้นไม้แดง
ต้นไม้แดง
ถูกลมแรงพัดล้มไปอีกต้น
สมน้ำหน้า
ถูกจับขัง
สมน้ำหน้าสมควร
ทรมาน
สมควรด้วย
แม้บางต้นจะล้มไปอีก
สมน้ำหน้ามัน
ก็ไม่ปลีกเปลือกเนื้อเป็นอื่น
มันจะเป็นได้ยังไงล่ะ
ยังเป็นไม้ใหญ่ที่แรงกล้า
แบะ
เลี้ยงต้นกล้า
แบะ
ไม้น้อยใหญ่ให้เติบโต
แบะ
เลี้ยงไม้ใหญ่ให้แข็งแรง
ชิ
เป็นกำแพงผืนป่าใหญ่ แม้มีพายุหาฝนพัดกระหน่ำ ต้นไม้ใหญ่
ทำไม
ยังแข็งขืน
ก็เรื่องของมันสิ
ลมพายุ
ลมพายุโค่นมันให้ล้มตายไปเลย
จึงได้แต่ฉงนใจ
เละ
ลมพายุ กลายเป็นลมหายใจที่รวยริน
สมน้ำหน้าตายไปซะก็ดี
หมายถึงเองอ่ะ
อ๋อเหรอ เหรอ
ใช่ ลมพายุ กลายเป็นลมหายใจที่รวยริน
ของฉันหรือของเธอ
ของเธอ
อ๋อเหรอ
หมดสิ้น และหายไป
เหรอ
หายไปแล้ว กำแพงผืนป่าใหญ่
ทำไม
นำความสมบูรณ์
สมบูรณ์
พูดผิด กำแพงผืนป่าใหญ่ นำความสมบูรณ์สู่ผืนดิน ในขณะที่พายุ กลายเป็นลมหายใจที่รวยริน แล้วก็หมดสิ้นไป ใครจะเป็นลมพายุใครจะเป็นไม้ใหญ่ก็เลือกกันเอานะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเปรียบให้ใครเป็นไม้ใหญ่เป็นพายุก็เลือกกันเอาไฟดูดตลอดเลยว่าที่นี่ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ใครจะเป็นไม้ใหญ่ยกมือขึ้น ใครจะเป็นลมพายุยกมือขึ้น ใครจะเป็นคนเสื้อแดงยกมือขึ้น ใครจะไปเรือนจำพรุ่งนี้ยกมือขึ้น <laughs> ใครไม่ไปแล้วน่าดู นะคะก็ แวบๆจอเจตไปไหนแล้วนะคะก็เข้าสู่นะคะช่วงสุดท้ายนะคะที่สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เรายังมีภารกิจนะคะที่จะไปส่งรอยยิ้มให้เพื่อนที่เรือนจำตั้งแต่ 10 โมงเช้าแล้วก็บ่ายโมงครึ่งที่เรือนจำหลักสี่แล้วก็วันที่1เราก็มีภารกิจเข้าร่วมกับขบวนการแรงงานนะคะในวันกรรมกรสากลที่เริ่มต้นที่ ลานพระบรมรูปทรงม้านะคะแล้วก็ตอนบ่ายมีที่รัฐสภาเกี่ยวกับเรื่อง ศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะซึ่งในช่วงนี้นะคะจริงๆแล้วจอเจตเขามีคิวตั้งแต่ต้นโทษฐานที่มาช้าเราก็เลยบอกว่าให้มาช่วงสุดท้ายเลยนะคะก็ เตรียมเก้าอี้หายเก้าอี้นักดนตรีหายเก้าอี้อยู่นี่นะคะเดี๋ยวยกให้นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็สามารถทำให้พวกเรานะคะกลุ่ม24มิถุนาประชาธิปไตยสามารถที่จะจัดกิจกรรมผ่านไปได้ด้วยดีอีกหนึ่งครั้งนะคะและหวังว่า ครั้งหน้าก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างนี้อีกเช่นเคยนะคะเราเองก็ทำเต็มความสามารถเท่าที่ทางกลุ่มจะสามารถทำได้นะคะแล้วก็ยินดีเสมอในที่จะได้รับคำติชมนะคะเพียงแต่ว่าคำชมมาที่นี่คำติก็ไปที่ทีมงานคนอื่นละกันนะคะรับแต่คำชมคำติไม่เอานะคะก็ ต้องขอบคุณทุกท่านนะเพราะว่าทุกท่านที่มาในที่นี้แล้วก็ที่ที่กลับไปแล้ว